สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ ก็คนขับมาแล้ว นะ นะครับ เดี๋ยวเดินขึ้น Victor ห้าร้อยสิบสองล้อกันนะครับ รถของพี่เล็กเองนะครับ พอดีพี่เล็ก รับมาส่งต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวไปส่งให้ทีมงานเสี่ยวุฒิด่านชุมพลพี่ดูพี่วุฒิครับ พี่วุฒิด่านชุมพลนะครับ มาดูรถเมื่อวานแล้วก็ให้ นะครับ อ่า คนขับลองขับแล้วนะครับ นี่เป็นไงท่านผู้ชมการันตีนะ <laughs> EXCAVATOR THAILAND นะครับ อยู่ Victor ห้าร้อยของเสี่ยเล็กนนทรี นะครับอ่ะ มาดูกันนะครับ ขึ้นรถเทรลเลอร์ ครั้งแรกนะครับ กับการขึ้นสิบสองล้อที่จังหวัดตราดนะครับ หางปลาค่อนข้างชันนะ นะครับ อ่า ไงครับ ส่งไม้ต่อนะครับ ให้ไปใช้งานเลยครับ พอดีงานเสร็จก่อนกำหนดพอดีนะครับ กะว่าที่แรกกะว่าวันนี้ก็ทั้งวัน จริงๆก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ล้างรถครับนะล้างรถนานหน่อย ไม่ได้ครับนะอยู่กับผมต้องเต็มร้อยครับ นี่ครับ ต้องให้มืออาชีพขึ้นมานะครับ อ่า ต้องให้มืออาชีพจัดการนะครับนะเพราะว่าถ้าผมไม่เคยขับขึ้นเทรลเลอร์แล้ว ถ้ามาขับแบบนี้นี่ งานงอกเลยนะท่านผู้ชมถ้าเกิดมัน มีปัญหาขึ้นมานะครับ ตรง track ไม่เกลี้ยงนะท่านผู้ชมขี้เลนนะครับ มันเยอะพอเดินเดินมาจากบ้านผมเลนมันก็ตกจากไอ้ ข้อโซ่ครับตกกลับมาเหมือนเดิม นะเพราะว่าที่ล้างไม่ผมไม่มีที่ล้างรถใหญ่ครับ มีมีแค่ที่ล้าง รถยนต์นะครับนะไอ้เครื่องอัดฉีดรถยนต์นะครับ ก็เอาเท่าที่ได้ครับนะแล้วก็ body ภายใน แจ่มแมวครับหายห่วงแถมน้ำมันไปให้ด้วยนะครับ นะเสียแปดแถมไม้ผมผมก็แถมลงไปให้ เสี่ยวุฒิต่อนะครับอ่าพี่วุฒิด่านชุมพล นี่เป็นไงครับ เก็บเรียบร้อย นี่ครับกับ เอส ดี แอล จี อี หกสองศูนย์ห้า เอฟ นะครับ โอ้ ปุงกีเริ่มเทิมเลยครับท่านผู้ชม หนึ่งจุดหนึ่ง คิว นะครับ อ่า เรียบร้อยครับขึ้นรถแล้วนะเดี๋ยว เราตามไปที่หน้างานได้เลยครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานครับ ไป เป็นไงครับท่านผู้ชม ไปครับ แม่วิกเตอร์สิบสองล้อ วิกเตอร์ห้าร้อยนะครับ อ่ะ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปรอกันครับไปที่หน้างาน ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ตามไปที่ หน้างานกันนะครับว่า ทำอะไรครับ ผู้รับเหมา สนใจหรือเปล่าครับ
โอ้
บีบแตรให้ป๋าหน่อยให้ป๋าป๋าเขานั่น
จะสงคราม อ่า
อ้าว
ไลฟ์สดเหรอ
ป๋าเขาไม่ได้ไลฟ์สดป๋าเขาตามเพจเราอยู่ เขารู้อยู่รถมาลงที่บ้านอ่ะ
เขาเปิดไฟเลี้ยวไปไหนอะ เปิดกับเขาเหรอ
เปล่า
เขานึกว่าเราบีบแตรให้หรือเปล่า
เปล่าเขาให้รถไป ไป ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปดูที่หน้างานได้เลยครับ ฝนก็กำลังจะตกนะไม่รู้ว่า ไปถึงแล้วผมจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอชมนะครับ
ถ้าเกิดถ่ายไม่ได้ก็วนกลับไป
ถ่ายไม่ได้ไงเดี๋ยวตอนเย็นเราไปตลาดบางกระดานต่อ
อยู่ที่ไหน
ที่แสนตุง
มีอะไรกิน
ก็ตลาดนั้นไงที่เราแวะซื้อของทะเลอ่ะจำได้ปะ ใหญ่ๆอ่ะ
แม่ให้ไปเหรอ
ไปสิเราก็ต้องไปกัน ไปซื้อหัวหมู
ไม่ใช่แล้วนะ
ตลาดไหนจำไม่ได้
หัวหมู
หมอหมู
อืม
เราซื้อขนมกัน เราว่ามันน่าจะมีขนมกันนะ ตึกตึกตักตัก
เอ้านึกว่าจะร้อง
เขาก็ไปความเร็วขนาดนี้เลย
อาอึอึอักอัก อาอาเอโอเอเอ ตืตาตาเอ จง
อ่ะไปเดี๋ยวลองตัดวิดีโอดูนะครับไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูที่ตอนลงรถเลยครับ อ่าท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมไลฟ์ไลฟ์สดแล้วนะ แล้วก็กลับเข้ามานะครับสู่ขั้นตอนของเมื่อกี้รถลงหน้างานโคตรมันเลยท่านผู้ชม โอ้โห อ่ามันเป็นดินชุ่มน้ำอ่ะแต่ว่า ข้างล่างมันแข็งนะครับมันเป็นเลนแค่ข้างบนนะครับแต่ข้างล่างแข็ง นะครับเดี๋ยวผมให้ เสี่ยกี้มาส่งนะครับส่งส่งกลับเพราะว่าเดี๋ยวผมไปธุระต่อ อ่ะเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์หน่อย อ่าเรียบร้อยครับผม ฮึบโอ้ยเดี๋ยว เป็นไงบ้างครับ ใช้ดีนะครับ นะผ่านเนาะ ผ่านครับผมอ้าวโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ อ้าวไป เดี๋ยวรถกลับแล้วนะเดี๋ยวรถเข้าไปโรงงานต่อนะครับใช้ดีนะครับผ่าน นะครับ อ่าเคยจับรถญี่ปุ่นมานะครับคราวนี้ก็มาลอง มาลองจับ เอ่อ เอส ดี แอล จี กันบ้างนะครับวิวสวยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหมี มีปลาไหลด้วยพี่ โอ้โหทั้งปลาไหลปลาช่อนเลย แต่ดินข้างล่างแข็งอยู่เนาะ
ไหนอ่ะ ได้ว่ามาจาก
ฮะหนู มันอยู่ข้างในรถมันกวาดไปแล้ว นี่นะครับก็เดี๋ยวไปลงงานตรงนู้นต่อเมื่อกี้มาส่งแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ EXCAVATOR THAILAND ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันครับเรามาดูว่า station นี้นะครับการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างในเบื้องต้นนะครับคนขับบอกว่าผ่านนะครับนะเยี่ยมไปเลยนะครับ โอเคครับผมนี่ครับเป็นบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลากันไปเลยตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ